ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าสานะครับเจ้าสา เจ้าสาใจร้ายนะครับใจร้ายมากเลยนะครับ ท่านลองสะอื้นนะครับวันนี้ท่านลอง ต่อตั้งแต่ยกแรกยันยันยกสุดยกสุดท้ายก็ว่าได้นะครับ ยกที่ห้าจะหมดเวลาแล้วก็ยังจะเล่นเสมอกันอีก นะครับ ก็ยังมาทำร้ายคนเสมออีกนะครับ เก็บ ไประนาวเลยนะครับว่า ก็ ไม่เสมอนะครับก็มาชนะกัน ปลายยกห้านะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับเจ้าสา ไฟนี้ก็เป็นไฟที่ ชนกันยืดยาวนะครับ ก็ ถือว่าเก่งทั้งคู่นะครับเก่งทั้งคู่ ตัวหนึ่งตีหัว ตัวหนึ่งตีหลังนะครับ แต่เสียอย่างเดียวนะครับสำหรับตัวที่แพ้นะครับ ถ้า แนวทางไก่ เชิงไก่ก๋อยประมาณนี้นะครับถ้าจะให้ดีนะครับต้องมีลูกหน้าลูกนำหน่อยนะครับ ถ้าเป็นผมถ้า มีไก่ ประประเภทนี้ต้องให้มีลูกตีนเปล่าลูกนำบ้างนะครับถึงจะดี อย่างน้อยก็ตีเข้าไปในซอกประมาณนี้นะครับ ตีก่อนจะเข้าหาเขานะครับจะดีมากเลย เพราะว่ามันจะสกัด ได้นะครับสกัดได้ หยุดคู่ต่อสู้ได้แบบ สะสมนะครับสะสมไปเรื่อยๆก่อนจะเข้าตีเข้าไปนี่ก่อนแล้วค่อยเข้าไปกอด นะครับไม่ว่าจะผ่าปีกเข้ายังไงก็แล้วแต่นะครับ มันถึงจะดี แต่วันนี้ ผิดคาดไปหน่อยนะครับมีแต่จะมุดเข้าอย่างเดียว ก็เสร็จสิครับ มุดเข้าไป หัวต่ำๆด้วยเจ้าสาก็จับกินได้สบายนะครับ กินทีละสองสามนะ ก็โดนเก็บๆหลายดอกนะครับ ก็ ผิดคาดไปหน่อยนะครับ ผมคิดว่าผมก็ไม่เคยเห็นเชิงทั้งสองนะครับเจ้าสาก็ไม่เคยเห็น เจ้าเดียวยมทูตเขาไม่เคยเห็นนะครับแต่มาเห็นวันนี้แบบ ตั้งแต่ยกแรกจนจนยกที่ห้าเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ เห็นแล้ว ไม่ตีแบบอื่นเลยมีแต่เข้าแบบเอออย่างตัวแพ้ ใช่เขาจะอึดจะทนจริงนะครับแต่ เขาน่าจะมีลูก อื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปกอดไป เข้าปีกเขาจะ จับตีอย่างเดียวนะครับ ถ้า ไป ตีแบบนี้นะครับก็ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นผมนะ ความคิดส่วนตัวของผมนะฮะต้องให้มีไก่ ที่มีลูกหน้านะครับถึงจะดีนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกหน้าบ้างตีเข้าซอกมั่งนะครับเพราะไก่เชิงก๋อยมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่า จะเข้าอย่างเดียว ก็ ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถึงแพ้ถึงแพ้ก็ รอสู้ใหม่นะครับ ก็ ไก่บ้านเดียวกันนะครับไก่อำนาจเจริญผมก็อยู่ยโสธรนะข้ามฝั่งไปนิดนิดเดียวนะครับ ชายแดนก็ติดกันนะครับก็ บ้านพี่เมืองน้องเมืองน้องนะครับก็ แยกออกจากอุบล มาเหมือนกันนะครับ อำนาจก็แยกจากอุบล นะครับยโสก็แยกออกจากอุบลนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน ก็เชียร์นะครับผมนะเชียร์นะครับเชียร์ ไก่บ้านตัวเองแต่แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับสู้ๆไฟหน้าว่ากันใหม่นะครับ